อ้าวรถได้ห่างครับ เอาพี่น้องชมบรรยากาศทางส้นกล้วยบ้าน ถึงฝนตก ตลาดนัดน้องแกงละเอียดเท่าครับ เอาท้ายเหรียญตะวันเดอร์วันบัตะแกง เมียลูกวันนี้
แม่นครับ
เอาจักบาท
เอาสามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าแม่ผสมอีกไป สามหมื่นเก้า ลูกเมียให้ลูกผู้
ปูครับ
แยกว่าขัดแยก
แยกครับ
ผัวเท่าไหร่
ตัวที่ครับ
เออเมียเด้
แม่เอาเช่าหาครับ
เออ งามอยู่ เอาไปมามาฝากเบอร์โต้ก่อนเถอะ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ว่าไป
เจ็ดแปดหกแปดห้าหนึ่งสามครับผม
จากไสอ่ะ
จากหอยตากาฬสินธุ์ครับ
เอามันหมานครับมันหมานเออ
ครับ
แยกก็แยกครับ ผู้เดินรถรถสุดๆได้หลายไปไหน
ต่อรองกันได้อยู่ครับ
เออ แยกลูกสามหมื่นสอง ต่อรองได้ จากกาฬสินธุ์